ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาอยู่กับฟิล์มอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นวันพิเศษของฟิล์มด้วยนะคะ วันที่ถ่ายอยู่เนี่ยเป็นวันเกิดฟิล์มนะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่าเออผลงานใหม่ของ Trinity นะคะเพิ่งจะออกมานะคะ นั่นก็คือเพลง Say It นะคะของที่มิลลินะคะ feat กับ Jackie Trinity ค่ะ แจ็คกี้ของเรานะคะได้ทำงาน MV คู่กับมิลลิซึ่งเป็นแรปเปอร์สาวที่แบบมีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยอ่ะ ดีใจมากๆนะคะที่น้องนะคะได้มีผลงานออกมาให้เราได้ชื่นชมแล้วบอกเลยว่า MV น่ารักมากๆ แต่ฟิล์มยังไม่ได้ดูนะ แต่ว่าดูตัวอย่างแล้ว แล้วก็แบบแอบโดน spoil มานิดนึงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมาทำ react เพลง Say It นะคะของมิลลิที่ feat กับแจ็คกี้ Trinity กันนะคะว่าจะเป็นยังไงน่ารักขนาดไหนคือตื่นเต้นมากๆนะคะ ก็สำหรับวันพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะ ก็ได้มาทำ react ของเมนตัวเองก็คือเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดู react กันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นมากไปดูกันเลยค่ะ ว้าว
Say say ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say say ที่อยากตามมาให้ทัน Say say focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอ Say say ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say say ที่อยากตามมาให้ทัน Say say focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉัน
โอ้ย อ๋อ มันเป็นโฆษณาคอนเนคโต
Here we go Now you're my G พาเธอไปนอนนอก้ตัวก็คงจะดี
แจ็คกี Oh my god
มีกันแล้วก็มีเพลงแล้วก็มี free Wi-Fi for you and freestyle life สบายสบา
อ
ย Good wife, good life, no good night uh, Good feeling, good thing and good time.
ื ม รับบทเป็นนางไม่เอา
In friend with buffalo ไม่เหมือนกันสักนิดแต่ว่ายังไง <laughs> เท่ว่ะไปทะเลไป no way to go shake uh
อืม
กินบะหมี่เที่ยวแอล เอ alright
เสียงมิลลีคือเป็นแบบ
อาจจะอยากไปด้วยกันก็โอหรือแอบอยากไปที่ไหนก็โชว์อยากทิ้งกันไป
พรสวรรค์ว่ะ
no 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 ต่างกันแค่ไหนไปด้วยกัน let's go
Tell me whatever you need ชอบอะไรแค่เธอพูดมา อยากพาเธอไปทุกที่ ไอศครีม or bubble tea everything ที่เธอนั้นต้องการ Say it ah ah ah
โอ้
Listen to your heart
มันดีต่อใจติ่งนะเนี่ย
สิ่งที่เธอค้นหา
จะเป็นลม
Say say ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say say ที่อยากตามมาให้ทัน Say say focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอ Say say ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say say ที่อยากตามมาให้ทัน
ดีว่ะ
Say say Focus what we have fun แค่มีกันมีเธอและฉันก็พอไม่ว่าใจเธออาจไม่เคยมีฉันแต่นับจากวันนี้ขอเรามีกันและกันมันก็อาจจะดีกว่าที่เธอคิดก็อาจจะจริงมาอยู่ด้วยกันก็อาจจะฟินเธออาจจะฉันจะเลิกคิดว่าฉันนั้นเป็นได้แค่นิด
อ้า สนุกเอ้ย
maybe
น่ารักว่ะ
right now just friend ก็ขอแค่เธอจะ say it say it baby if you wanna stay
มันคงจะดีนะว่าไหมถ้าเราลองมา
acting ดีจังอะ
เอาไว้เอาโลกของเธอ
โอ้ยไอติมหมูอยาก
ลองดูได้
อยากเป็นไอติมอะ
Say it อ่ะอ่ะอ่ะ อาจจะ
เสียงดีอ่ะ
สิ่งที่เธอค้นหา ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say
โอ้ยน้อง
Say Focus what we have fun แค่มีกัน
น่ารักมากอ่ะ
ก็พอ Say Say
ถ้าเธออยากไปกับฉัน
Say Say เธออยากตามมาให้ทัน Say Say ไปกันไปด้วยกันแค่มีเธอและมีฉันอยู่ด้วยกันก็พอ
จบแล้วนะคะเป็นโฆษณาคอนเนคโต้
ถ้าเธออยากไปด้วยกัน Say Say เธออยากตามมาให้ทัน Say Say Focus what we have fun แค่มีกันมีเธอ
โอ้ยเพลงดีด้วยนะเนี่ย
Say Say
ถ้าเธออยากไปกับฉัน
อ๋อน่ารัก
Say Say ไปกันไปด้วยกันแค่มีเธอและมีฉันอยู่ด้วยกันก็พอ
ไอ้ยะ จบแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงคะทุกคนกับผลงานของแจ็คกี้บอกตามตรงว่าอึ้งจังอ่ะ ปกติเราจะเห็นแต่เวอร์ชั่นภาพของ Trinity ที่ทาง โฟโนล็อก เป็นคนจัดทำขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็เป็นโฆษณาแล้ว Connecto เพลงนี้นะคะก็บอกเลยว่าแบบฟังแล้วแบบก็ไม่ได้รู้สึกถึงว่าเออเป็น tie-in เท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนเป็นเพลงเพลงหนึ่งแล้วก็ เอ็ม วี น่ารักมากเลยอะแจ็คกี้น่ารักที่สุดเลยอะทุกคนคนอะไรจะน่ารักได้ขนาดนี้วะ โอเค ทุกคนก็ reaction ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บอกได้คำเดียวว่า made my day มากๆเลย คือวันนี้เป็นวันเกิดแล้วได้มาเห็นอะไรแบบนี้นะคะ ความน่ารักความสดใสของแจ็คกี้ ยิ้มไม่หุบแล้วเนี่ย โอ้ยโอเคค่ะ ใครที่ดูแล้วนะคะ อยากไปซื้อไอติมกินเลยไหมนี่ฟิลอยากจะไปเหมาไอติมเลยนะ เดี๋ยวจะลองกินนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ที่กินนี่ไม่ใช่เพราะไอติม เพราะแจ็คกี้ล้วนๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ reaction ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าเป็นยังไงใครดูแล้ว ใครเป็นเมนแจ็คกี้บ้างขอเสียงหน่อยเย้ สำหรับวันนี้นะคะ ฟิล์มก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ฟิล์มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็ไม่รู้เลยว่าจะลงคลิปเมื่อไหร่นะคะ ก็กดกระดิ่งรอไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย Say it say it.